สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ ในวันนี้เรามาทำกิจกรรมนะครับ ผ่านด่านไอคอนจอยเนอร์คนสุดท้ายพามพามพาม ได้มีโอกาสกลับมาทำอีกครั้งนะครับ เพราะว่ายังไม่ผ่านตั้งแต่นู้นละครั้งแรกนะครับ คือทำทุกอย่างแล้วแต่เหลือในเรื่องของลีกนะเหลือของทีมนะครับที่ว่า เป็นประตูของกาซิยาสที่จะต้องซื้อผู้เล่น แอตเลติโกมาดริดนะครับ เอาไปเลยครับ ไปซื้อกันเลย เพื่อจะทำ quest ให้ผ่านนะครับ ก็ซื้อตาม list นี้เลย ซื้อทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวเลยครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลย แล้วก็เอาลง เอาลงเป็นผู้เล่นเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็หาทีมก่อน จะได้เป็นการเลือกทีมจะได้เป็นการง่ายต่อการดึงผู้เล่น จะได้ checklist ด้วยว่าผมได้ นำผู้เล่นเข้ามา ครบหรือเปล่า ได้ทำการซื้อตลาดครบหรือไม่ ก็มีประตู โอบลักนะครับ ก็ตามนี้เลย โซยุนชูผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็จับลง แล้วก็เปลี่ยนเอาซาวิดนะครับลงไป ซี บี ก็ค่อยๆเปลี่ยนลงไปครับ แล้วก็เป็นกองหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทางขวาเป็น โมเลนา โมลีนาอ่าโมลีนานะครับ แล้วกองหน้าก็จะเป็นอองตวนกริสมัน สลับใส่ กองกลางของทีมแอตเลติโกมาดริดนะครับ เราต้องมี full นะครับ full แอตเลติโกมาดริดนะครับ ถึงจะทำ part นี้ผ่าน คือตั้งแต่ช่วงเล่นใหม่ๆก็ทำให้ผ่านตั้งแต่นู้นเลยครับ <laughs> เลยเพิ่งมากลับมาทำเอาเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ เอามูโรต้าลงมา กะตั้งใจทำให้ผ่านเลยแหละ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการรีวิวคนสุดท้าย รีวิวคนสุดท้ายได้ตอเลสที่เป็น เอช ที กับ ซี เอฟ ที่เป็นกองหน้าตัวเป้ากับกองหน้านะครับ ตัวเลเวล เก้าสิบเก้า ตอนนั้นก็สูงมากเลยนะ ตอนที่ผมมาเล่นใหม่ๆ เลเวลสูงมากเลย เอาตัว ขายก่อน ซื้อมาเกินหรือเปล่า ให้ซื้อมาเกินนะ ถ้าจำไม่ผิด ซาวิกก็ซื้อมาเกินขาย เพื่อจะไปซื้อกองกลางหรือว่าตัวริมเส้นอะไรต่างๆเข้ามาอีก เพราะผมมีอยู่เดิมอยู่แล้วสองผู้เล่น มาเราไปดูกันต่อไปเรื่อยๆ จาวิดแกแลน อันนี้ก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ไปกด กากบาทออก เดี๋ยวกดติ๊กก่อน ไปดูช้าๆไปนะครับ ดูเรื่อยๆ ดูช้าๆตามไป ทำคนสุดท้าย เกือบ <laughs> คนสุดท้ายก็ว่าได้ เพื่อนๆท่านอาจจะทำไปกันหมดเรียบร้อยแล้ว แต่ผมยังทำไม่เสร็จนี่แหละ แต่ว่าคราวนี้แหละดูกันไปยาวๆ แต่ช่วงทำเค้กกิจกรรมนั้นผมก็จะ ตัดช่วงอยู่นะครับ คือว่าเปิดตอนต้นตัดตอนกลางอะไรเงี้ยนะ ไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป กลัวบันทึก ลงไฟล์ในวิดีโอไม่ได้ ก็เลยตัดเป็นช่วงๆช่วงๆช่วงๆไป อันนี้ก็มารับผู้เล่นอีกสอง คนนี้เข้ามานะครับ คาราสโก กับใครเอ่ย ก็บางทีก็ไม่รู้จักนะครับ <laughs> เห็นว่าเป็น ซูเหรอ ซาซู แล้วก็ซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับ เห็นว่าเป็นผู้เล่นแอตเลติโกมาดริดก็จัดเข้ามาเลย เราจะได้ทำ quest จะได้ผ่านสักที ได้รับตัวไอคอน น่าจะ prime หรือเปล่า ที่เป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะ แต่ผมเคยเล่นแล้วนะ เคยซื้อเล่นแล้วตัว เอช ที แต่ส่วน ซี เอฟ นี่ยัง ก็เลยทำการน่าจะแลก ซี เอฟ แหละครับ คิดว่า ก็อย่างที่ปกคลิปเลยน่าจะเป็น ซี เอฟ แหละ อ่าไป อันนี้ก็เราก็เลื่อนมาดูตั้งแต่ต้นคลิปผมก็ตัดให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ก็มาเรื่อยๆ อันนี้ผมผ่าน quest นี้แล้ว ส่วน quest นี้ quest นี้ยังติดอยู่ ไปลุยกันครับ ลงแรง ก็จะคุยลันๆยาวๆไปนะครับ line up สิบเอ็ดตัวจริงก็ สี่สองสอง ครับ อ่า ตัดมาเลยคาราสโกยิงเข้าไปเลย <laughs> ตัดมาได้อย่างไวมาก อินกี้วิลเลียม เวกาส เจอโซดซอเหรอ อาโมราต้า ได้บอลมา ตอกหนึ่งที กดเต็มข้อ รอบเต็มแข้ง ติดผู้รักษาประตูปัดออกไปได้นะฮะ จาวิก กาแลน มงซาวิกไม่ถึง บอลมาที่ คาราสโก กดเต็มข้อเข้าไปแล้ว สองศูนย์ อ่า ตอนนี้ขึ้นนำไปหก น่าจะเปลี่ยนตัวใหม่ๆลงมาแล้ว เอาแลมพาร์ดลงมาด้วย เอาแลมพาร์ด ตามประกบ ตัดกลางเข้ามา ดาวิด กาเซีย อ้าว เฟอร์นันเดส เอนโซ สกัดออกได้ ริวันโด โยก หนึ่ง สอง สาม สี่ คาราสโก อ่า เพราะว่าสามารถเปลี่ยนได้สามตัวนะ ผมก็เลยเอาตัวที่มีอยู่ลงมาช่วย เพื่อจะได้ให้เกมง่ายขึ้น คาราสโก ล็อก หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ เกมนี้น่าจะแฮตทริกกันแหละ คาราสโก แต่ตอนที่ซื้อตัวธรรมดาที่เป็นตัวแพ็คสีแดง โอ้โห กว่าจะผ่านยาก ก็เลยไม่เล่นตัวนั้นสักทีเลย ซื้อเอา <laughs> สรุปตอนนี้ก็รู้สึก เออ ไหนๆจะเปลี่ยนภาครีรีเกมใหม่แล้วเป็น Fcmobile ก็เลยทำซะดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ เอาไป ชนะ แล้วก็ไปต่อ อีกหนึ่งกิจกรรม ไอคอนจอยเนอร์ มากิจกรรมที่สองที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่นับไปที่สองเนาะ ต้องมีผู้เล่นแอตเลติโกมาดริดกี่ตัวไม่รู้แหละแต่ผมจัดลงไปเลยสิบเอ็ดตัวครบๆไปเลย แต่มาซื้อโอบักนี่โอ้โห ผู้รักษาประตูก็ไม่มีถูกๆเนาะมีแต่ยานโอบักสุดท้ายแล้ว มา กริสมันมอราต้า ยกหนึ่งสองสามมอราต้ายิงหนึ่งศูนย์นะฮะบอลมอราต้า ต่อเรื่อยๆ เอาตอนท้ายคลิปมีลงแรงอยู่นะ ตัดมาที่จาวิด กิสมัน โค้งโค้งโอ้เข้าไปแล้วเอาสลับมาดิ พอโค้งไม่โดน ไม่เป็นไรเอามาหกสาม ลิวันโด หลบโย ซา ไปมา โอลิเกอร์ ซานเชส มาที่มาคอสโรเลซิโรเลนเต้ หอยลุนลิวันโดอ่ายูโรยุกยักหนึ่งถึงสองสี่ ต่อไปหนี ยิงตุ้ม หกสาม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ถือว่าพอพอได้ทำเควสนี้เสร็จก็ดีใจนะ มาทำสำเร็จแล้วนะ <laughs> ถือว่าเป็นการส่งท้ายแบบเหงาๆนะ <laughs> เดี๋ยวรู้สึกว่ารีเกมก็ใจหายเอ้าที่ตัวนี้กลับมาก่อน เอาซา ซาหรือว่าชื่อซาไหมเซอร์ซาประมาณนี้แหละ กันดูชี่ อ่านผิดขออภัยด้วยอันเดอร์เอาหมดเวลา เดี๋ยวเราจะไปรับคาซิยาสก่อนคาซิยาสผมก็ทำไม่ผ่านผมก็ซื้อมาเล่นตอนนั้นที่ทำคลิปไปอันนี้ ได้มาแล้วนะครับคาซิยาส บอกเลยแล้วกันล่ะ <laughs> โอ้คุณน่าจะรู้หมดแล้วแหละคาซิยาสเอา กดเล่น ต้องเล่นเกมก่อนมั้งหรือยังไงเอ่ย ก็ลืม <laughs> เพิ่งเล่นเมื่อกี้เอาเล่นเกมก่อน ถึงจะได้รับ มาถึงก็ได้ลูกโทษเลย คาราสโก ยิงไปทางขวาหนึ่งเมตร มาที่สอง จอห์นเมนเดสจาวีเมนเดส มาเมนี่เอาขาดบอลได้เอามาตัดมาถึงหกสี่เลย ซาวิด โอบรัก มาที่ โมลาเน่โมลาน่าโอ้ชื่ออ่านยาก <laughs> ที่ฮอยลุน ส่งที่จาวิดฮอยลุนได้บอลอยู่ โดน กองหลังสกัดได้ เฟอร์นันเดส เอนโซตามประกบอยู่ใกล้หมดเวลาแล้วอีกสิบนาที คลาสโกปรับมันได้ มาที่เอนโซ เฟอร์นันเดส เอนโซส่งมาถึงริวันโด ยกหนึ่งสองสามสี่ยิงเข้าไปแล้วเจ็ดประตูต่อสี่ แล้วเราก็จะเตรียมพร้อมรับ อีเคคาซิยาตำนานทีมเรอัลมาดริดนะฮะ ได้โดยการเล่น quest จบแล้ว <laughs> โอ้ใช้เวลาตั้งแต่ทำคลิปปีกว่าพอจะทำ quest นี้จบ โอ้โห ทำมันอยู่ยาวนานมาก เอาใกล้แล้ว อีกสองนาที เราไป รับความรู้สึกที่เราเออทำผ่านแล้วนะ <laughs> ทำผ่านแล้ว ฉันทำผ่าน quest นี้แล้ว ก็ถือว่าหนึ่งเป็นคอนเทนต์แหละครับ สองก็เออไหนๆก็จะปิด part แล้วเลยถ้า quest ไม่ผ่านก็ยังไงอยู่นะ แต่ตอนนั้นก็เล่นยากเหลือเกินนะ อ่า ตอนนี้น่าจะได้รับคาซิยาแล้ว อ่ะ เรามารับคาซิยาไปพร้อมกันนะครับ อ่า ได้แล้ว ไอคอนจอยเนอร์เส้นทางอาชีพระดับตำนานทำสำเร็จแล้ว มาไปกดรับอีเคคาซิยัส อ่ะเราต้องเปลี่ยนผู้เล่นก่อนเพื่อลงมาแลก ห้าผู้เล่น แลกก็แพงอยู่นะ <laughs> เชิญผู้เล่นแลกแพงอยู่นะ <laughs> เอาแต่ถือว่าเป็นสนุกสนานคอนเทนต์ไปเอามาดู line up ก่อนทำเสร็จทุกอันแล้ว โอ้โห กว่าจะทำผ่าน ตอนนี้ก็สำเร็จแล้ว ปูโยก็ได้แล้ว เจอราร์ดก็ได้แล้ว แล้วก็มาอีเกคาซิยาสก็เรียบร้อยสำเร็จนะฮะ มากดรับไปเลย เพิ่มด่วน ปรึ้งครบห้าผู้เล่นพอดีนะ ไป วูบได้มาแล้วอีเคคาซิยาสตำตะระดำตะระดำทำทำคราม ต่อไปเราก็ไปรับเฟอร์นันโดตอเรสนะฮะ จากนั้นเราก็ไปรับเฟอร์นันโดตอเรสด้วยกันนะครับ ก็จะมีสองตัวให้เลือกก็ระหว่าง H เอช ที กับ ซี เอฟ นะฮะ ส่วน stat ก็ตามนี้ ผมเลือก ซี เอฟ นะฮะ เลือก ซี เอฟ เพราะว่า เอช ที นี่เคยนำมาเล่นแล้ว เคยซื้อมาเล่นแล้ว เราก็ไปลอง ซี เอฟ นะฮะ กดไปหนึ่งแสงแทงเสมอ ริงแตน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 มาเป็น ซี เอฟ แอตเลติโกมาดริดปรึ้ง เฟอร์นันโดตอเรสนะฮะ ซี เอฟ ล่างเก้าเก้า เราได้รับแล้วนะฮะ ตบมือให้ให้ตัวเองหน่อยสามที โอเคนะฮะ กว่าจะได้รับนะฮะ ช่าง ใช้เวลาอย่างยาวนาน นานนานนานจริงๆ เอา เราจับมา train ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาเข้าทีมก่อน เรามาเราเข้าทีมก่อนนะครับ เอามาดู stat ก่อน ซี เอฟ เป็นอย่างนี้ อ่ะเราไปดูผู้เล่นเกียรติใช้เทนนะฮะ เดี๋ยวจับเขาลงตัวก่อน โอเค แล้วก็เอา เอช ซี นะฮะ ลงมาแทน เอาโฟเรสตอเรสไม่ได้โฟเรสอยู่ <laughs> ตอเรสนะฮะ เอาลงเข้าตัวสำรอง แล้วก็มาเข้าใน line up เลย เอช ซี มาแทนริมันโดไปก่อน นะฮะ นับ content อ่ะ แล้วก็ไปเลือกตัว train นะฮะ เอาเมสซี่เลย เทเมสซี่ไป เอาเมสซี่ลงเข้าไป เอาเทนสิไม่ใช่ลงเออ เทนนะฮะ มีตัวแรกโอนเวลพอดีนะได้ลง อ่ะ ตอนนี้ใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ นะฮะ ก็ตามนี้เลยครับ stat ตามนี้เลยนะจ๊ะ ก็หยุดพอหยุดพอเดออเดอร์ นั่นก็ลงแรงเลย ให้เป็นการเสียเวลาเวลาผู้พร่ำทำเพลง ช้าอยู่ใหญ่ ไป ลุย พบกับทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ มา line up ตัวจริงของผมนะฮะ เอาของเพื่อนก่อน สี่สามสามแม็กแท็กนะฮะ ตามนี้ ส่วนของผมก็มาใน ห้าสองหนึ่งสอง นะฮะ ลุย เอาเกียรติโดยโรโตฟิมโน โซคาเตส โซคาเตส บึ้นขึ้นมามีฟอร์โดตอเรส แย่งอยู่ โกโก้ ฮาคิมี่ เมสซี่ เอาตับบอลได้ เดบอย เอาบอลมาถึง เอาไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวยังไม่ได้สัมผัสบอลแรกนะฮะ รุ้นกันสัมผัสบอลแรก เอามาที่แม็กไวแม็กไวอะ <laughs> เดบอย มาที่ โอ้โห โฟโนตอเรส ผิวจัด ล็อกหนึ่งสองสามสี่ โอ้โห ไป โอ้โห โดนซองแล้วบีบ เอากลับมา <laughs> โดนเตะ ล้มไปหน้าคว่ำไปเลย เอา เนต้า มาที่ โอ้ไอซิโด มาที่วาลาน ลาม ซาบี้ อารอนโซ เดบอย มา เดบอย ไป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  มาที่ตอเรส ส่งมาที่ โอ้โห โยกหนึ่งสองสามสี่ ไคเซโด ตัดมากลาง โอ้โห ลูกนี้เข้าไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ โกโกโก โดย ซาบี้ อารอนโซ ตัวตึงนะฮะ เข้าไปแล้วหนึ่งศูนย์แม่ สุดจัดประหลัดบอก กดเต็มข้อด้วยซ้าย โอ้โห ตะข่ายแทบขาด เอาไปต่อ โซกราเตส เนสตา เฮอร์นันเดส ฮาคิมิ มีคาเซโดประกบอยู่ มาที่เฟอร์มิโน เดียวเปียโร อ๋อ ได้ฟาว เตะโดย เค วี บี หรือเปล่า เอาซัมบอต้าเอาปีเตอร์เช็ครับไปได้ ตอนนี้จะขึ้นเกมโดยปีเตอร์เช็ค มีเพื่อนมาเพสเยอะเหลือเกิน ซาเวียลองโซ มาที่ลาม ออวิลันที่จ้าจับใจ เอาส่งเดบอย โอ้โห ไม่ถึงเฟอร์นันโด ตอเรส เมสซี่ส่งมาที่เฟอร์มิโน มีคาร์ลเบโตมงอยู่ วาราน มง มักไกวมงมา เตะออกมาบึ้มมาถึง ซิเซนโก ไปที่วินิซิอุสจูเนียร์ แม็กไกวมง เอา เตะอย่างนั้นละหน้าประตู คาร์ลเบโตมาประกบบังทางไปก่อน เอาส่งมา เมสซี่โยนมา วารานมง โอ้โห บอลไปเข้าหัวโรเบโตฟิมิโนเข้าไปแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จังหวะหม่งขึ้นแท็กเกิลคือกัน บอลไปถึงหัวฟิมิโนเฉย เอาเสมอหนึ่งหนึ่ง เฟอร์โดตอเรสไอเคีย ไปเซโด เฟอร์ตอเรสไม่ถึง โอ้โห สกิดไม่ได้ ถ้าสกิดได้นี่เป็นประตูเลยนะเนี่ย โอเค เมสซี่ มาที่ฟิมิโนอาร์มหมดเวลา สี่สิบห้านาที เอาเปลี่ยนตัวไหน ดูก่อน อ่าคาเซมิโร่ลง แทน โรนโซ จะเปลี่ยนใครอีก เอาจะลงว่าเอายางไว้ก่อน เอาลิวันโดยังเปลี่ยน ฟอร์โดตอเรสไว้ก่อน เอาเต็มเกมซะหน่อย ตอนนี้จะโยนมาหาที่ โอ้โห กลับหลังโยนนี้ก็ไม่ได้สิ อืม แต่ยังมงได้อยู่ แต่ว่ายังติดฝ่ายตรงข้าม เก็บบอลได้ อันแม็กไกว คุกคิกอยู่ กาลาเบโต เนสตา มาที่คาเซมิโร่ ส่งมาที่ออลิวัน ออลิวัน โอ้ เอามาที่ตอเรส ตอเรสโยนหนึ่งสองสามสี่ อืม ตีติโยกเยอะไปหน่อย ถ้าหลุดนี่ก็หลุดเลยล่ะ ลูกเมื่อกี้อีกลูก โรโตฟิมิโน เวนุสจูเนีย เมสซี่ ม่งมาให้ เฟอร์มิโน โอ้โห วินิอุส สกิดได้โย คาซิมิโร่ โกเกตตัดบอลได้ วินิซูส ฮะติดได้หนึ่งคุกคิกอยู่นี่ละ โอ้โห หลุด ลูกนี้เมสซี่ ไม่ยอมเคลียร์ให้ขาด โดนเลยเมสซี่ ยิงไปสองต้นกับเปียเลย เอาอองลีลง อืมเอาลงผิดด้วย เอาเอาลงมาพร้อมเลย เอา ทั้งอองลี ทั้งลิวันโด ตอนแรกว่าจะเอาลิวันโดลงมองผิด เอา ตอนนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ทงประตูคืน จะได้หรือเปล่า ไคเซโด คาร์ลอสเบโตโยนย่อยๆมา อองลี แหมติดเบโตฟิมิโน เอายังติดได้อยู่ เอาวิลัน เรียบร้อย ลามขึ้นเกมมา โอ้โห ติดไม่งั้นล่ะ ถึง อองลี ลามได้อยู่ เบิร์นมาให้เดลเปียโร คือมาเมสซี่ เดบอย เอาวิลัน อืออองอองลีจับได้แต่ก็ไม่ได้นะพลิกไม่ได้ เอาเนสตา เดลเปียโรเมสซี่ยกย่อยๆมา ถึงเวเนซุเอลอ๋อจะโดยสักลูกไปนะเนี่ยเอามงอ่า ไปเซโร่ตอกมา ออลิวันโอ้โห กำลังจะวิก พลิกวิ่งสปีดแต่ก็ไม่ทันแล้วเอาแปดสิบสี่นาทีคง ไม่ได้ประตูละ เอาวิ่งไปวิ่งบดไปต่อเอาเพื่อนก็ ทำเกมมาเนาะ ตามเกม แปดสิบเก้าแล้วมิเซนโกโอเคหมดเวลาเก้าสิบนาที แหมก็ถือว่าได้ทำสำเร็จแล้วในเรื่องของ เปิด part ของเฟอร์นันโด ตอเรสนะฮะร่างเก้าเก้า ใช้เวลาเป็นปีกว่าจะทำเอาถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย